โอเค ต่อกันเลย ต่อไปจะเป็นแบบต่อแบบวงจรลัดวงจร อันเนี้ยฉบับครูที่สอนเราไม่รู้ว่าคือมันต้องทำการรวมจุด แต่สำหรับเราเราจะสอนสไตล์แบบนี้ว่า การยุบวงจรเนี่ยมันก็คือการที่มันมีเส้นลวดอ่ะ คือมันมีการที่มันมีเส้นลวดมาต่อ คือเหมือนกับว่าระยะทางจาก A ไป B ใช่ไหม อย่างเนี้ย แล้วปกติมันมี เป็นหลุมก็แล้วกัน อือฮึ แล้วก็อีกทางนึงอ่ะสมมุติว่าอีกทางนึงเป็นเส้นทางแบบปกติเลยเนี่ย ถามว่ามันจะเลือก ไปทางไหน ไฟมันก็จะต้องเหมือนกับเราแบบนี้เราก็ต้องเลือกไปทางที่มันสบายอยู่ต้องไหม ไฟมันก็เหมือนกัน มันก็ไม่อยากไป ตัวที่มันแบบ มีหลุมมีตัวต้านทานถูกต้องไหมอันนี้เปรียบเสมือนตัวต้านทาน ไฟมันก็ไม่อยากไปเพราะฉะนั้นการที่มันมีลวดเนี่ยมันมีลวดเส้นเปล่าเนี่ยมันจะเกิดการต่อแบบที่เราเรียกว่าต่อแบบลัดวงจร ซึ่งต่อแบบลัดวงจรเนี่ยมันหมายถึงการที่ ปกติมันควรจะไปทางด้านที่มันมีตัวต้านทานถูกต้องไหมแต่มันไม่ไปมันไปอีกด้านหนึ่งมันไปผ่านเส้นลวด เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางในการเดินทางเนี่ยมันก็จะมีหลายเส้นทางมันเหมือนกับการลัดวงจรใช่ไหมมันเป็นทางลัดมันเป็น shortcut ไปประมาณนั้นโอเคมันกับข้อนี้ดูถ้าเราพิจารณาวงจรเนี่ยไฟมันจะเข้าจากนี้ใช่ไหม ไฟเข้ามาณจุดนี้ไฟจะมาทางนี้ได้และไฟก็จะมาทางนี้ได้ อันนี้ให้เป็นเส้นทางที่1อันนี้ให้เป็นเส้นทางที่2แต่ดูนะเส้นทางที่1พอมาแล้ว เส้นทางที่1พอมาแล้วก็มาเจอกับตัวต้านทานแต่เส้นทางที่2ให้เป็นสีม่วงมาแล้วตรงได้เลย แล้วไปเจออีกทีหนึ่งตัวนี้ ดูนะถ้ามาเส้นทางสีเหลือง เจอตัวต้านทาน3ตัวแต่ถ้ามาเส้นทางสีม่วง เจอตัวต้านทานแค่2ตัว ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบว่าไฟมันก็ไม่อยากมาเส้นทางที่มีตัวต้านทานเยอะ มันก็เลยทำการ แบบว่ามันก็ไม่ผ่านตัวนี้ ตัวนี้มันจะไม่ผ่านมันจะไม่ผ่านพอมันไม่ผ่านเนี่ยมันก็จะเกิดการยุบจะทำให้ดู อันนี้ใช่ไหมผ่านตัว2ตัวนี้ก็คือมาเหมือนเดิม อือฮึแล้วก็ตัวนี้มันไม่อยู่ใช่ไหมณจุดตรงนี้ก็เลยยุบให้เป็นจุด C จุด D ได้เลย แล้วพอจุด C จุด D มันเกิดการยุบเนี่ยไอตัว2โอห์มเนี่ยมันไม่มีใช่ไหม2โอห์ม แล้วมันก็จะต่อไปตัวต้านทาน1โอห์มเลย ถูกต้องไหม ต้านทาน1โอห์มเลยเนี่ย อันนี้คือ A อันนี้คือ B ถูกต้องไหม ปุ๊บมันจะไม่คิดตรงนี้เพราะตรงนี้กระแสไฟฟ้าไม่ได้ไหลผ่าน เพราะฉะนั้นพอกระแสไฟฟ้าไม่ได้ไหลผ่านถ้าเรามาเขียนดีๆมันก็จะอยู่ในรูปแบบนี้ อันนี้คือ A อันนี้คือ B อันนี้คือ 2 โอห์ม อันนี้คือ 1 โอห์ม ปรากฏว่ามันต่อแบบอนุกรม พอต่อแบบอนุกรมปุ๊บ เราก็ทำการยุบแบบอนุกรม โดยยุบแบบอนุกรมก็คือเอามาบวกกันได้เลย ก็จะเป็น 3 โอห์ม ถูกต้องไหม อ่าฮะ มันก็จะง่ายๆแบบนี้ ต่อไปมันจะมีแบบที่ซับซ้อน เราต้องพิจารณาวงจรให้ดี เช่น เราจะสังเกตเห็นว่ารูปซ้ายกับรูปขวาเนี่ยมันจะคล้ายๆกันเลย แต่มันจะต่างกันตรงเดียว ตรงอย่างเดียวคือมันจะต่างกันตรงนี้ จะต่างกันตรงนี้ ซึ่งถามว่ามันต่างกันเยอะไหม ต้องบอกว่ามันต่างกันเยอะเลย ถ้าเราพิจารณารูปแรกเราจะพิจารณาว่าเห็นไหม ไฟมันจะมาได้ทางนี้1ทาง ทางนี้1ทาง แต่พอเฮ้ยทางนี้เจอความต้านทานแล้ว เห็นไหม ทางนี้เจอตัวต้านทานแล้ว ทางนี้เจอตัวต้านทาน มันหยุดก่อน แล้วมันก็ไปอีกทางหนึ่ง ปรากฏว่าทางนี้ปุ๊บลง แยกไปซ้ายกับไปขวา แต่ถ้าไปซ้ายก็ไปเจอตัวต้านทานอีก ก็ไม่รู้จะไปทำไม ก็เลยไปทางขวา และออก B ได้เลย ถูกต้องไหม แสดงว่าข้อนี้เนี่ย ความต้านทานเป็นศูนย์เลย เพราะประจุสามารถเคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายได้โดยไม่ต้องผ่านตัวต้านทาน ไอ้พวกเนี้ยถือเป็นไม่มีผลเลย ถูกต้องไหม การต่อตัวต้านทานแบบนี้ก็เป็นการต่อที่ไม่ได้ผล ถูกต้องปะ แต่ถ้าเราพิจารณารูปที่2 เราจะสังเกตเห็นว่าโอเค มันแยกไป2ทาง คือทางนี้เจอตัวต้านทาน หยุด มาทางนี้ตรงมา ลงมา แยกเป็น2ทาง ทางนี้เจอตัวต้านทาน หยุด มาทางนี้ก็เจอตัวต้านทาน หยุด อ่ะ ทีเนี้ยมันก็จะลำบากแล้ว ต้องไหม มันก็จะลำบากแล้วว่า เฮ้อ ไปทางไหนก็เจอตัวต้านทาน เพราะฉะนั้นถ้าไปทางไหนก็เจอตัวต้านทาน เราจะต้องทำการยุบจุด ซึ่งเราไม่รู้ว่าแบบที่ครูสอนจะเป็นยังไง คือมันก็จะคนละแบบกัน แต่แบบที่เราสอนแบบเนี้ย เราคิดว่ามันง่ายกว่า อย่างแรกเลย หนึ่งเลยคือทำการ อย่างแรกเลยคือทำการดูประจุก่อนว่ามันเคลื่อนไปได้กี่ทาง ปรากฏว่ามันได้1ทาง ถูกต้องไหม แล้วมันมานี้มาเรื่อยๆ ลงมาทางนี้1ทาง มาทางนี้1ทาง ถูกต้องปะ แสดงว่าเราจะเขียนเลยว่าจาก A ไป B เนี่ยมันต้องได้แบบขนาน3เส้นทางย่อยแน่ ถูกต้องไหม มันต้องได้3ทางย่อยแน่อะ โอเค เราก็มาที่ทางแรก ทางแรกเนี่ยมันเจอ6โอห์ม ถูกต้องปะ มันเจอ6โอห์ม เราก็เขียนเลย เจอ6โอห์ม ปุ๊บ พอเจอ6โอห์มปุ๊บ ทางที่2ล่ะ ทางที่2เราจะสังเกตเห็นว่าทางที่2ให้เป็นสีม่วงนะ มันจะขึ้นแบบนี้ มาทางนี้ มันจะมาเจอ3โอห์ม ทางที่2เจอ3โอห์ม แล้วเราสังเกตเห็นตรงนี้นิดนึงปะว่าระหว่างทางที่1และทางที่2เนี่ย โอเค อันนี้คือทางที่2นะ อันนี้คือทางที่1ถูกต้องไหม อันนี้คือทางที่3โอเค ระหว่างทางที่ตรงเนี้ยให้เป็นสีเขียวนะ มันเชื่อมต่อกัน เห็นไหม และตรงนี้เราก็สามารถเชื่อมกันได้เลย เห็นไหม อันนี้คือทางที่1อันนี้คือทางที่2มันเชื่อมกัน ปุ๊บ โอเค แสดงว่าพอจุดที่มันเชื่อมกัน แสดงว่าจุดนี้คือจุด C ถูกต้องปะ แล้วเรามาดูตัวทางต่อไป ตัวทางต่อไปเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่ามันออกจากจุด C เส้นเนี้ย มันออกจากจุด C แล้วมันไปเข้า B เลย ส่วนอีกทางหนึ่งซึ่งเป็นทางหลักเนี่ย ขอใช้เป็นสีนี้นะ มันแยกมาแล้วมันก็ออกไปที่ B เลย ผ่านตัว 6 แสดงว่าตัวเส้นหลักอีกเส้นหนึ่งเนี่ย มันก็คือออกจาก A ถูกต้องไหม ออกจาก A ไป ออกจาก A ไป แสดงว่ามันก็ตรงนี้ก็คือ 6 โอห์ม ถูกต้องไหม แล้วมันก็จะไปรวมกันกับ B เลย แต่เดี๋ยวก่อน เรารู้ว่าตัว 8 โอห์มเนี่ย หรือว่าสีฟ้าเนี่ย มันออกจาก C ใช่ไหม มันออกจากจุด C แสดงว่าเราสามารถที่จะเขียนแบบนี้ได้เลย แบบนี้จุด C แล้วก็ 8 โอห์ม และ 8 โอห์มมันก็จะออกไปทาง B เลย ส่วนตัวเส้นทางที่3 หรือว่าเส้นทางนี้เนี่ย ซึ่งเป็นสีชมพูเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหม มันก็ออก B เหมือนกัน แสดงว่ามันก็สามารถไปเชื่อมกับตัวนี้ได้ ถูกต้องปะ มันก็ไปเชื่อมได้ ก็ไปเชื่อมแบบนี้ได้เลย นี่มันก็ทำการไปเชื่อมแบบนี้ได้เลย แล้วออกสู่ B นี่ เห็นไหม คือเราอาจจะไม่ต้องแบบไปยุบจุดรวมจุดก็ได้ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุด AD ถูกต้องปะ ถามว่าทำไมถึงเป็นจุด AD เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเรายุบ A กับ D ได้ แต่กับ C กับ B เรายุบไม่ได้ แต่ถ้าไม่นั่นนะไม่ต้องเขียนก็ได้ อยู่ไว้แบบนี้ก็ได้ โอเคไหม นี่คือการต่อแบบลัดวงจรแบบนี้ ซึ่งก็ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่ง แต่ก็ถ้าทำความเข้าใจก็ไม่ได้ยากก็ชิวๆ จบ ต่อไปแบบที่2 อันนี้เนี่ยจะง่ายกว่าข้อที่แล้ว เราจะพิจารณาก่อนดูว่ามันมีเส้นทางที่ไม่เจอตัวต้านทานเลยหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าข้อนี้ก็ไม่เจอเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ดู เส้นทางแรกเนี่ยมันมาแบบนี้ เจอตัวต้านทาน เส้นทางที่2มาแบบนี้ ลงนี้เจอตัวต้านทาน เส้นทางที่3เจอตัวต้านทาน เจอตัวต้านทานแม่งทุกทาง เจอตัวต้านทานทุกทางเลย เราก็ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหม ที่จะทำการ ยุบ ปรากฏว่าเส้นทางที่ 1 ในขอเสียงเส้นทางที่ 1 อันนี้มานะ แล้วก็มาเจออันนี้ เส้นทางที่ 2 และอันนี้เส้นทางที่ 3 แสดงว่ามันก็จะมีขนาน 3 ทาง ถูกต้องไหม ขนาน 3 ทางตรงนี้ให้เป็นจุด ให้เป็น A ก็แล้วกัน ให้เป็น A ปุ๊บ ทีนี้ มันก็จะไป 3 ทาง โอ้โห มันก็จะไป 3 ทาง มันก็จะไป 3 ทาง โอเคไหม มันไป 3 ทาง พอมันไป 3 ทางปุ๊บ เราจะพบว่าทางแรกเนี่ยมันจะไปเจอ 6 โอห์ม ซึ่งก็คือตัวนี้ ถูกต้องไหม ทางที่2เนี่ยมันจะไปเจอ 3 โอห์ม ถูกต้องไหม ทางที่2เนี่ยจะไปเจอ 3 โอห์ม ทางที่2ไปเจอ 3 โอห์ม และทางที่4ล่ะไปเจอ 6 โอห์ม ถูกต้องปะ แล้วเราดูนะ ทางที่1เนี่ย พอมันออกปุ๊บ ทางนี้คือทางที่1มันก็จะไปแบบนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะไปออก B ได้เลย แสดงว่าเราสามารถโยงทางที่1เนี่ยไปออก B ได้เลย ทางที่1ออก B ได้เลย ทางที่1เห็นไหม ทางที่1ขอใช้เป็นสีเหลืองแล้วกัน นี่คือทางที่1ออก B ได้เลย เห็นไหม โอเค เนี่ย รับก่อน ส่วนทางที่2 ทางที่2เราจะสังเกตเห็นว่า ทางที่2เนี่ย มันจะเริ่มจาก A ใช่ไหม เริ่มจาก A แล้วมันก็มาทางนี้ แสดงมันมารวมกันที่จุด C แสดงว่าเรารู้เลยว่าตรงนี้มันคือจุด C ถูกต้องปะ แล้ว C เนี่ยมันก็ออกเส้นทางเดียวกับสีเหลือง แสดงว่ามันก็มาออกแบบนี้ ถูกต้องไหม มันก็มาแบบนี้ แบบนี้เลย โอเค โอเคไหม ต่อไปจุด D จุด D เนี่ยมันก็เป็นเส้นทางที่3 และพอเส้นทางที่3เนี่ย มันก็เหมือนกับว่าจุด D เนี่ยมันเป็นจุดเชื่อมต่อของ A ถูกต้องปะ แบบ A อยู่ตรงนี้ นะ แล้วก็ส่งมา D อยู่ตรงนี้ แล้วก็ออก B แบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้แบบว่าเราอาจจะเขียนจุดเริ่มต้นเนี่ยยุบจุด D มาไว้ตรงนี้ด้วยก็ได้ นะฮะ แล้วก็จุด B เนี่ยเราอาจจะยุบไว้ ตรงนี้ ก็ได้ A กับ B เป็น C กับ B ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็สุดท้ายประจุไปออกที่ B อาจจะเป็นแบบนี้ โอเคนะ เขียนแบบนี้ดีกว่า แล้วเรามาดูเส้นทางที่3 เส้นทางที่3เนี่ยขอใช้เป็นสีฟ้าแล้วกัน เอาไม่เอา ไม่เห็น ไม่เห็น สีน้ำเงิน ไม่เอา สีม่วง เนี่ยเส้นทางที่3มันก็จะออกจากแบบนี้มา แล้วมันก็จะมาออกแบบนี้ แล้วก็ผ่านตัวต้านทาน 6 โอห์ม นี่เห็นไหม แบบนี้ ออกตัวต้านทาน 6 โอห์ม แล้วมันก็ออก B ได้เลย ออก B ได้เลย เห็นไหม ก็จบ ไม่ได้มีอะไร ทีนี้ ลืมคิดค่าความต้านทานข้อที่แล้ว เดี๋ยวข้อนี้จบก่อน พอปุ๊บทีนี้เราก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นการต่อกันแบบขนาน 3 ตัว ขนาน 3 ตัวก็เอา 1 ส่วนจับบวกกันได้เลย 1 ส่วน 6 บวก 1 ส่วน 3 บวก 1 ส่วน 6 มันก็จะเท่ากับ 2 บวก 1 บวก 1 ส่วน 6 ถูกต้องไหมก็เป็น 4 ส่วน 6 กลับข้างมาก็จะเป็น 6 ส่วน 4 4 1 4 เหลือเศษ 2 1.5 ถูกต้องปะก็เป็น 1.5 โอห์ม ต่อไปดูข้อนี้ข้อนี้เมื่อกี้เนี่ยลืมรวม อย่างแรกเลยเนี่ยข้อนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าตัวแรกที่เราต้องทำการยุบคือเราต้องทำการยุบพวกนี้ก่อนถูกต้องไหม นี่เราต้องทำการยุบพวกนี้ ซึ่งพวกนี้เป็นการต่อกันแบบขนาน ถูกต้องไหม เดี๋ยวขออนุญาต พวกนี้เนี่ยเป็นการต่อกันแบบขนาน เราทำการยุบตัวแรกก่อนยุบสีเหลืองครั้งที่1เนี่ยก็เป็น1ส่วน6บวก1ส่วน3ถูกไหมก็จะเป็น3ส่วน6กลับข้างก็จะเป็น6ส่วน3ก็เท่ากับ2โอห์ม ซึ่งพอยุบปุ๊บ2โอห์มเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้ นี่นะอันนี้คือ A อันนี้คือ C นะที่เรายุบไปตัวอื่นที่เราไม่ได้ยุบก็เขียนแบบปกติ โอเคไหม ต่อไปนะตัวตรงนี้ที่เรายุบมาเราก็จะเขียนได้แบบนี้ถูกต้องไหมอันนี้คือตัวที่ยุบตัวยุบใช้เป็นสีแดงเนาะ ได้เป็น2โอห์มถูกต้องไหมต่อไปเราก็ทำการยุบแบบอนุกรมถูกไหมเพราะตรงนี้ต่อไปเราทำการยุบตรงนี้เพราะมันต่อกันแบบอนุกรม เข้าเส้นทางเดียว ต่อกันแบบอนุกรม ปุ๊บต่อกันแบบอนุกรมเราก็จะยุบได้ว่าก็2บวก8เลยเท่ากับ10โอห์มถูกต้องไหม พอเราทำการยุบปุ๊บเราก็มาวาดรูปใหม่อีกรอบหนึ่ง แสดงว่าตรงนี้ที่เรายุบไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหมจุด C นี่ก็โดนยุบแล้ว นี่มันก็จะเป็นแบบนี้แล้ว ยุบใช้สีแดงอะไรกันสีเขียว ตรงนี้คือ10โอห์ม โอเคต่อไปยุบครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายก็คือเราจะยุบแบบนี้ถูกต้องไหมเป็นการต่อกันแบบขนาน ต่อกันแบบขนานก็เป็น1ส่วน6บวกกับ1ส่วน10ถูกต้องไหม คอรนอก็จะเป็นอันนี้คูณ10ก็จะเป็น10ส่วน60บวกกับ6ส่วน60ก็เท่ากับ16ส่วน60หรือเท่ากับ60ส่วน16เพราะนี่มันเป็น1ส่วน r ถูกต้องไหมอันนี้เป็น r แล้ว โอเค r 16ส่วน60ก็จะประมาณ 3.75 โอห์ม ประมาณนี้ เห็นไหมก็ไม่ได้ยาก แค่เราต้องยุบประจุแล้วก็มองประจุให้เป็นแค่นั้นเอง จบ ต่อไปมาดูข้อสุดท้ายข้อไม่ข้อสุดท้ายสิข้อนี้ ข้อนี้จะเป็นลักษณะแบบที่ว่า มันเป็นการที่ เนี่ยถามว่าทำไมมันต้องมีสะพาน เพราะว่าถ้าสายไฟเกิดการต่อกันแบบนี้มันจะเกิดการลัดวงจรถูกต้องไหมมันจะเกิดการแบบชนกันแล้วมันก็จะเกิดแบบ ระเบิดได้ มันก็ไม่ควร มันก็เลยต้องยกวงจร มันเป็น bridge มันเป็นสะพาน เนาะตรงนี้เป็น bridge เป็นสะพาน จบจบง่ายๆ ไม่เห็นจะต้องเครียด ต่อไปเรามาดูตรงนี้นิดหนึ่ง เราจะพิจารณาว่าเขาให้พิจารณาค่า R A B R จาก A ไป B ดูนะ อย่างแรกเลยเนี่ย เราจะมองได้ว่ามันมีกี่ทาง อย่างแรกเลยเนี่ย เราต้องมองแบบนี้ก่อนว่า มันเริ่มจาก A ใช่ไหม มันไปได้อย่างแรกเนี่ยมันไปทางนี้ได้ มันไปทางนี้ได้ ไม่เห็นอะ ไปทางนี้ได้ มันไปทางนี้ได้ แล้วมันก็ไปทางนี้ได้ ถูกต้องไหม ถ้าไปทางนี้เนี่ย มันเจอ1โอห์ม นี่ ถ้าไปทางนี้เจอ1โอห์ม ถ้าไปทางนี้ล่ะ ปุ๊บ แยกออกได้เป็น2ทางอีก แสดงว่าตรงนี้มีทางนี้ ทางนี้ ให้ทางนี้เป็นทางที่1นะ ทางนี้เป็นทางที่2 และทางนี้เป็นทางที่3โอเคไหม และทางนี้ล่ะ ก็เป็นทางที่4โอเค แสดงว่าเส้นรอบนี้เรามีอยู่ทั้งหมด3เส้น ถูกต้องปะ RAB ของเรามีอยู่ทั้งหมด3เส้น เฮ้ย 4เส้น เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มวาดเลยโดยการที่แบบเราบอกว่าอันนี้คือ A นะ แล้วเราแยกเป็น4อัน เพราะเรารู้ว่ามันมี4เส้นไง ถูกต้องไหม เส้นแรกเนี่ยเราผ่าน1โอห์ม เราก็เขียนเลย1โอห์ม โอเค1โอห์มปุ๊บจะไปจดที่จุด D ถูกต้องไหม อ่าฮะ เราก็ไม่ได้เขียนอะไรก่อน เส้นที่2เนี่ยกี่โอห์ม เส้นที่2เนี่ย2โอห์ม ถูกต้องไหม เส้นที่3 3โอห์ม เส้นที่4 4โอห์ม โอเคไหม พอแบบนี้ปุ๊บ เรามองแบบนี้ว่า ให้เรามองแบบนี้ว่า ดูนะ เส้นที่1เนี่ย พอมันไปจบเนี่ย มันจะไปจบแบบนี้ ถูกต้องไหม เนี่ยมันจะไปแบบนี้ แล้วมันก็จะรวมมาตรงนี้ แบบนี้เพื่อมาที่ B เส้นที่2เนี่ย มันก็มาเข้ากันเลย แสดงว่าเส้นที่2กับเส้นที่1เนี่ย มันเป็นเส้นทางเดียวกัน เราก็สามารถที่จะเชื่อมกันได้ โอเคปะ ต่อไปเส้นทางที่3เนี่ย เราก็จะมองว่ามันก็จะไปหา B โดยตรง แสดงว่าพอมันไปหา B โดยตรง มันก็ไปเส้นเดียวกับเส้นเนี้ย เราก็ลากขึ้นไปเชื่อมแบบนี้ได้เลย แล้วก็ออกไป B ถูกต้องไหม เนี่ยแสดงว่าเส้นสายไฟเส้นเนี้ย เป็นเส้นเดียวกันหมดแล้ว เพราะมันไปหา B โอเคไหม ต่อไปเรามาดูพิจารณาที่4โอห์ม ปรากฏว่า4โอห์มเนี่ยมันก็ไปหา B เหมือนกัน โอเคไหม เพราะฉะนั้นมันก็ ไปหา B เหมือนกัน ไปหา B เหมือนกัน เราก็พิจารณาแบบนี้ได้เลย โอเคไหม ก็ไม่ยากนะ ตรงนี้ถ้าจะเขียนแบบของครูก็เป็น AC กับตรงนี้ก็จะเป็น BD ประมาณนั้น วิธีการคำนวณหาค่า R ทีนี้พอเราหาค่า R ปุ๊บใช่ไหม มันก็ต่อกันแบบขนาน ก็ไม่ได้ยาก ขนานก็จับ 1 ส่วน 1 บวก 1 ส่วน 2 บวก 1 ส่วน 3 บวก 1 ส่วน 4 เลย คอรนอของมันคือเท่าไหร่ 1 2 4 เนี่ย 12 ปะ 12 ไหม ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น 12 ส่วน 12 บวก 6 ไม่ใช่สิ คูณ 6 ใช่ไหม 6 ส่วน 12 บวก 4 3 คูณ 4 นะ คูณ 4 4 ส่วน 12 บวก 3 ส่วน 12 ก็จะเป็น 20 22 25 ส่วน 12 พอกลับข้างขึ้นมา ก็จะเป็น 12 ส่วน 25 นะ ก็เป็นคำตอบ ขี้เกียจคิดเลข ก็อยู่ประมาณ 0.4 กว่าๆไหม ประมาณ 0.4 กว่าๆ 0.404 ประมาณนั้น 0.404 ไหม ไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะคิดเลขดู 0.404 ไหม 0.48 0.48 โอห์ม จบ ข้อนี้ โอเค <coughs> ข้อต่อไปข้อนี้เราใช้หลักการพิจารณาแบบเดิมเลย พิจารณาแบบง่ายๆ อย่าไปคิดให้มันเครียด อย่างแรกเลยเขาบอกว่าให้หาจาก A ไป B ให้หาจากนี้ไปนี้ โอเคนะ เราพิจารณาก่อนว่ามันมีเส้นทางที่มันไม่ผ่านตัวต้านทานไหม ปรากฏว่าข้อนี้ก็ไม่เจอนะ ทางไหนก็เจอตัวต้านทานหมดเลย ทางแรกเนี่ย โอเค นี่คือทางที่ 1 ทางที่ 2 แยกออกมาเป็นกี่ทาง แยกออกมาเป็น 1 ทาง แล้วก็แยกออกเป็นทางที่ 2 และก็แยกออกมาเป็นทางที่ 3 โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อมันแยกออกมาจากตัวไป 3 ทาง เราก็จะเขียนแค่ 3 ทาง และตัวอื่นเราจะไปทำยังไง เดี๋ยวมาดูกัน โอเค เราก็จะได้ว่า นี่ใช่ไหม ก็จะเป็นแยกไป 3 ทาง 1 2 แล้วก็ 3 โอเคไหม ทางนี้ทางที่ 1 เจอกี่โอห์ม 4 โอห์ม ใช่ไหม ทางที่ 2 ล่ะ ทางที่ 2 ก็เจอ 4 โอห์ม ถูกต้องไหม และทางที่ 3 ล่ะ ทางที่ 3 เจอ 3 โอห์ม โอเคไหม ทีนี้อ่ะ เรามาดูว่าทางที่ 3 ทางที่ 2 กับทางที่ 3 อ่ะ พอมันผ่านปุ๊บอ่ะ มันผ่านนี้ใช่ไหม มันผ่านนี้เหมือนกัน อือฮึ มันผ่านนี้เหมือนกัน โอเคไหม อ่าฮะ มันผ่านตัวนี้เหมือนกัน แล้วมันก็ผ่านตัวนี้เหมือนกัน แล้วตัวนี้เนี่ย ตัวเส้นทางจากตัวเนี้ย มันก็จะมาผ่านตรงนี้เหมือนกัน ถูกต้องไหม แล้วมันก็จะมารวมกันตรงนี้ มันก็ผ่านตรงนี้เหมือนกัน ถูกต้องไหมมันเหมือนกับการมาจุดเชื่อมกันอยู่ที่ตรงเนี้ย เราก็เลยแบบว่าแสดงว่าเรารู้ว่าเส้นทางที่1กับเส้นทางที่2เนี่ยมันเชื่อมกันนะแล้วก็ปิดตรงนี้เลย แล้วมันมีจุดเชื่อมในจุดสีแดงตรงเนี้ย เราก็จะมาลากแบบนี้โอเคไหม จุดเชื่อมเราก็จะลากแบบนี้ แล้วฝ่ายเนี้ยเราให้เป็นสีน้ำเงินก็แล้วกัน ฝ่ายนี้ให้เป็นสีน้ำเงิน แล้วมันก็จะเชื่อมจากตรงนี้มาโอเคไหมมันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็น2โอห์ม ตรงนี้ก็2โอห์มถูกต้องไหม แล้วเรามาดูเส้นทางที่3เส้นทางที่3เนี่ยเราจะพบว่า มันจะผ่านเส้นทางที่3ปุ๊บแล้วมันก็จะไปเข้าหาเส้นทาง C เลยก็คือมันจะไปจุดตรงนี้เลย โอเคไหมและเราดูนะจุด C เนี่ยมันก็จะเชื่อมไปจุด B เลย โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางที่3เนี่ยมันก็จะเชื่อมตรงไปแบบนี้เลย ถูกต้องไหม แล้วเส้นทางนี้มันก็จะเชื่อมรวมกับตัวนี้ไปเลยเพราะตัว2โอห์ม2อันเนี้ยมันก็ต้องการที่จะไปหา B เหมือนกันและจุด3โอห์มเนี่ย3โอห์มเนี่ย มันก็ผ่าน C ผ่านจุด C เพื่อที่จะไปหา ตัว B เหมือนกัน เห็นไหมเพื่อจะไปแบบนี้เหมือนกันแต่มันก็คือเส้นเดียวกัน เราก็เขียนรูปได้เป็นแบบนี้ ต่อไปพอเขียนรูปมาได้เป็นแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ทำการยุบ <coughs> ยุบครั้งที่1เนี่ยเราสังเกตเห็นว่าตัวนี้เนี่ย มันแบบอะไร ไฟจ่ายจาก A เนี่ยมันจ่ายแบบ ขนานถูกต้องไหมแสดงว่ามันก็จะเป็นการยุบครั้งที่1นะจุดตรงนี้ ครั้งที่2อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมเรายุบครั้งที่1ก่อน ยุบครั้งที่1ก็จะเป็น1ส่วน4บวก1ส่วน4ก็จะเท่ากับ2ส่วน4กลับข้างก็จะเป็น4ส่วน2ก็เท่ากับ2โอห์ม เห็นไหมยุบครั้งที่2ตรงนี้เนี่ยก็เป็น1ส่วน2บวก1ส่วน2ก็จะเป็น2ส่วน2ก็จะเท่ากับ1โอห์มถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะวาดประจุใหม่ได้เป็นแบบนี้ สามารถวาดประจุใหม่ได้เป็นแบบนี้ เรายุบตรงนี้แล้วใช่ไหมยุบแล้ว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  ยุบตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ตรงนี้เป็น2โอห์ม ตรงนี้เป็น1โอห์ม ถูกต้องไหม เดี๋ยวขออนุญาต ลดไซส์ก่อน ใช่ไหม ตรงนี้เป็น2โอห์มตรงนี้เป็น1โอห์มต่อไปเราก็ทำการยุบตรงนี้ ถูกต้องไหมเป็นการยุบแบบขนานก็คือ2บวก1ก็เป็น3เลยถูกต้องไหมมันก็เลยจะได้เป็นแบบนี้ ตรงนี้คือ3 ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็คือ 3 โอห์มเหมือนกัน ถูกไหม แล้วก็มาออก B ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราคิดเราก็จะได้มาเป็น นี้ก็ต่อไปครั้งสุดท้ายก็จะเป็นการรวมแบบขนานก็จะเป็น1ส่วน3บวก1ส่วน3ก็จะเป็น2ส่วน3กับข้างก็จะเป็น3ส่วน2หรือประมาณ 1.5 โอห์ม ตอบคำตอบเสร็จ เห็นไหม เราแค่พิจารณานะ การแบบว่าเส้นทางที่มันไหล แล้วก็เอามารวมกันจับให้มันเกิดความน่าจะเป็นให้ได้มากที่สุด แล้วก็เอามารวมกัน อย่าลืมว่าถ้าเส้นทางไหนที่ไม่มีตัวต้านทาน กระแสไฟฟ้าจะอยากไปเส้นทางนั้นก่อน เพราะฉะนั้นก็ต้องหาดู โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นการต่อแบบขนานวงจร อนุกรม ขนานแล้วก็ลัดวงจร เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะมาแบบวงจรบริดจ์ซึ่งไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่า วงจรบริดจ์แต่เคอร์ชอฟกับสมมาตรเนี่ยจะไม่ออก โอเค คลิปนี้ก็บ๊ายบายแค่นี้